ดีใจมากๆเลย ปีที่แล้วเราก็ได้ ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีเราก็ได้ ครบรอบ สามสิบ ปีเราก็ได้อีกนะ เพราะฉะนั้นผลงานที่ได้เกิดจากนะกรรมการ พนักงานทุกท่าน แล้วก็สมาชิกอีกตั้ง สามแสนกว่าคนที่ช่วยกันผลักดันนะ เพราะฉะนั้น การที่ได้รางวัลในวันนี้เนี่ยมันทำให้ประชาชนรู้จักเรามากขึ้น ชื่อเสียงเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นต่อไปนะเราหวังว่าปีหน้าเราคงจะได้อีกปีหนึ่งนะเชื่อแน่ว่ารางวัลวันนี้เนี่ยนะจะเป็นตัวการันตีว่าเราเดินไปถูกทางแล้ว
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามีความยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่วันนี้ได้มา เป็นส่วนหนึ่งที่ ในงานมอบรางวัล พี เอ็ม Award นะครับถึงแม้จะไม่ได้เข้าใน ห้องพิธีการรับรางวัลเพราะว่ามาตรการ Social Distancing นะครับแต่ว่าศรีกรุงก็ได้จัดห้อง วี ไอ พี ให้กับสมาชิกนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกหลายๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ก็รางวัลนี้นะคะจะเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้สมาชิกแล้วก็ตัวแทนทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับบริษัทด้วยค่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ทางบริษัทได้รับรางวัล Prime Minister Insurance นะครับ Award ปี สองพันยี่สิบ นะสองปีซ้อน
ส่วนตัวก็รู้สึกภูมิใจกับศรีกรุงครับว่าศรีกรุงเป็นบริษัทที่ ผมทำงานอยู่ปีนี้ก็เป็นปีที่หกละปีที่หกเข้าปีเข้าสู่ปีที่เจ็ด
อย่างรางวัลที่ได้รับปีที่แล้วกับปีนี้ครับผมว่าความแตกต่างกันเนี่ยก็คือ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่เราได้เราจะแบบเขาเรียกว่าตื่นเต้นมากกว่านะครับมีความตื่นเต้นมากกว่าส่วนปีนี้เขาเรียกว่าเป็นการตื่นเต้นแบบ double โอ้มันรู้สึกภาคภูมิใจไปแบบ double เท่าตัว
ค่ะสำหรับส่วนตัวพี่บวยแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แทนบริษัทอย่างมาก
เป็นความปลื้มใจมากครับที่บริษัทศรีกรุงได้รับเกียรติรับรางวัลปีนี้เป็นปีที่สองติดต่อกันบ่งบอกถึงความมั่นคงของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์บ่งบอกถึง การเติบโตไร้ขีดของพวกเราศรีกรุงทุกคน
สำหรับการรับตำแหน่งนะครับนายหน้าดีเด่นเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับปีแรกรู้สึกดีใจยังไงนะครับปีนี้มีความรู้สึกดีใจและยินดีมากขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
รางวัลที่ได้รับเนี่ยทุกคนไปต่อยอดหมดอ่ะเพราะชื่อเสียงเรานะเป็นเป็นตัวที่คอพอการันตีมาเราได้รับสองสองปีซ้อนอ่ะนะเพราะฉะนั้นสองปีซ้อนนี่คือตัวการันตีโอกาสอ่าที่ประชาชนจะได้รู้เรามากขึ้นว่า ศรีกรุงนะเป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะครับ ใครๆก็อยากจะซื้อผ่านศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ